ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่อ่านให้ฟัง by She เสียงอ่านหนังสือประจำวันนี้ ธรรมบททางแห่งความดีของท่านอาจารย์วศินทร์อินทสระ เล่มที่สี่ วรรคที่ยี่สิบห้า ภิกขุวรรควรรณนา ว่าด้วยเรื่องภิกษุ เรื่องที่เก้า ผู้คายโลกามิส พระพุทธภาษิต สันตกายโย สันตวาโจ สันตมโน สุสมาหิโต วันตะโลกามิโสภิกขุ อุปสันโตติวุจจติ คำแปล ภิกษุผู้มีกายสงบ วาจาสงบ ใจสงบ มีใจตั้งมั่นด้วยดี มีโลกามิสอันคายแล้ว เราเรียกว่าเป็นผู้สงบระงับ อธิบายความ ผู้มีกายสงบคือเว้นจากทุจริตทางกาย ประพฤติอยู่ในสุจริตทางกาย มีวาจาสงบ คือเว้นจากทุจริตทางวาจา ประพฤติอยู่ในสุจริตทางวาจา มีใจสงบคือเว้นจากทุจริตทางใจ ประพฤติอยู่ในสุจริตทางใจ มีใจมั่นคง คือใจมีสมาธิต่างโดยอุปจาระและอัปปนา ข้อว่ามีโลกามิสอันคายแล้ว พึงทราบโลกามิสก่อน โลกามิสแปลว่าเหยื่อของโลก ประกอบด้วยคำว่าโลกบวกอามิส เครื่องล่อของโลก โดยชื่อหมายถึง รูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะอันน่าใคร่ น่าปรารถนา เป็นที่รัดรึงใจ ยั่วยวนใจให้หลงติดอยู่ เพราะติดเหยื่อของโลกคือรูปเป็นต้นนี้เอง สัตว์ทั้งหลายจึงหมกมุ่นวนเวียนในสังสารวัฏ ไม่พ้นไปจากทุกข์ ภิกษุผู้สงบกายวาจาใจ มีใจตั้งมั่น คายโลกามิสเสียได้นี้แล พระศาสดาตรัสว่าเป็นผู้เข้าไปสงบระงับ พระผู้มีพระภาคทรงแสดงเรื่องนี้เมื่อประทับอยู่ที่เชตวนาราม ทรงปรารภพระสันตกาย มีเรื่องย่อดังนี้ เรื่องประกอบ พระสันตกาย พระสันตกายแปลว่าผู้มีกายสงบ ท่านผู้นี้ไม่มีการคะนองมือคะนองเท้าเลย เว้นจากการบิดกาย เป็นผู้มีอัตภาพสงบจริงๆ ได้ยินว่าพระเถระนั้นมาจากกำเนิดราชสีห์ ก็ธรรมดาราชสีห์เมื่อนอนย่อมวางเท้าและหางไว้เป็นที่เรียบร้อย เมื่อตื่นก็สำรวจดูเท้าและหางของตน ถ้าเห็นว่าเคลื่อนที่ไปก็จะรู้สึกเสียใจว่านอนไม่เรียบร้อย ไม่สมแก่ชาติโคตรของตน ดังนี้แล้วจะลงโทษตัวเองโดยนอนอดอาหารไปอีกเจ็ดวัน เมื่อครบเจ็ดวันแล้วลุกขึ้น เห็นอวัยวะทุกส่วนเรียบร้อยปกติ มันก็จะยินดีว่าการกระทำของเราเหมาะสมแก่ชาติโคตรของเรา ดังนี้แล้วออกจากถ้ำที่อาศัย บิดกาย ชำเลืองดูทิศทั้งหลาย บรรลือสีหนาทสามครั้งแล้วหลีกไปหากิน ภิกษุทั้งหลายเห็นความประพฤติอันเรียบร้อยของพระสันตกายนั้นแล้ว กราบทูลพระศาสดาว่า ภิกษุผู้มีปกติเรียบร้อยเช่นนี้ พวกข้าพระองค์ไม่เคยเห็นเลย การคะนองมือเท้าและการบิดกายก็ไม่ได้มีแก่พระสันตกายนั้น พระศาสดาตรัสว่า ธรรมดาภิกษุควรเป็นผู้สงบทวารทั้งหลาย มีกายทวารเป็นต้น ดังนี้แล้วตรัสพระคาถาว่า สันตกายโย สันตวาโจ เป็นอาทิ มีนัยยะดังพรรณนามาแล้วแต่ต้น เมื่อจบเทศนา พระสันตกายได้บรรลุพระอรหัตผล กลับมาติดตามรับฟังธรรมบททางแห่งความดี ของท่านอาจารย์วศินทร์อินทสระ จากอ่านให้ฟัง by She ได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้ หากท่านชอบคลิปนี้สามารถเป็นกำลังใจให้ชีได้ด้วยการกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ พิมพ์คอมเมนต์ หรือดูโฆษณา หรือสมัคร YouTube Premium หรือกดปุ่มขอบคุณ Super Thanks หรือสแกน คิว อาร์ Code เพื่อโอนเข้าบัญชี ขอบคุณทุกๆการสนับสนุนและการติดตามรับชมรับฟัง สำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ